สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับคลิปนี้บันทึกที่พารากอนซีนีเพล็กซ์ห้างสยามพารากอนนะครับตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนายนปี 2023 เนี่ยก็คือเดือนที่แล้วกว่าพี่โอจะได้ทำคลิปรีวิวก็นานพอสมควรนะครับแต่ว่าก็ได้ทำคลิปสั้นแนะนำไปล่วงหน้าไปแล้วว่าเรื่องนี้เป็นหนังที่สนุกดราม่าโรแมนติกแล้วก็วัยรุ่นชอบนะครับเพราะว่านำแสดงโดยโทโมฮิสะยามาชิตะหรือยามาพีศิลปินไอดอลที่เรารู้จักกันดีจากในนามวง News นะครับและต่อมาเขาก็มาเป็นศิลปินเดี่ยวและในภาพยนตร์เรื่องนี้เขาก็ร้องเพลงประกอบด้วยชื่อ ICU ฟังได้ใน YouTube นะครับเพราะมากแต่ว่าน่าจะไม่ค่อยดังเท่าไหร่เพราะว่าโพสต์ไปเดือนหนึ่งแล้วเพิ่งจะมีคนดูแค่ประมาณ 300,000 วิวเท่านั้นเองแต่พี่โอก็ชอบเพลงนี้มากๆครับอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ฟังกันถ้าไม่ดูหนังฟังเพลงก็ยังดีนะครับแต่ว่าถ้าชอบยามาพีไปดูหนังด้วยรับรองว่าฟินแน่นอนครับเพราะว่ายามาพีแสดงพลิกบทบาทค่อนข้างเต็มที่คือแสดงเป็น นักเขียนการ์ตูนตาบอดนะครับนอกจากยามาพีแล้วยังมียูโกะอารากิมาเป็นนางเอกสวยมากๆครับสวยมากเธอแสดงเป็นผู้หญิงที่ บกพร่องทางการได้ยินก็คือหูหนวกพูดไม่ได้นั่นเองอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าพิการซ้ำซ้อนอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเธอก็เป็นคนที่ใฝ่ดีมีการศึกษาก็หาทางทำมาหากินด้วยตัวเองได้ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้และตามเนื้อเรื่องย่อเนี่ยเธอก็เป็นแฟนคลับของอาจารย์ เซนเซคือยามาพีนี่รู้สึกว่าตัวละครในเรื่องชื่อชินจินะครับส่วนนางเอกชื่อฮิบิกิชื่อคล้ายๆไรเดอร์สักคนหนึ่งก็พี่โอจำชื่อตัวแสดงจำชื่อตัวละครไม่ค่อยได้ก็จะขอเรียกยามาพีกับ อารากิไปก็แล้วกันนะครับเป็นหรือว่าพระเอกกับนางเอกก็ได้คู่นี้เป็นคู่ขวัญที่เหมาะสมกันดีไม่รู้ว่าเรื่องจริงจะมีอย่างนี้หรือเปล่านะครับผู้ชายก็ตาบอดผู้หญิงก็หูหนวกเท่านั้นยังไม่พอคุณย่าของผู้ชายยังเป็น คนทุพพลภาพคือว่าสูญเสียความสามารถในการเดินเดินไม่ได้นะครับแต่ก็ไม่ถึงกับขั้นเป็นอัมพาตหรือพิการก็ต้อง อยู่ในรถเข็นวีลแชร์แล้วก็ต้องหัดทำกายภาพหัดเดินเอาเท่านั้นยังไม่พอนอกจากว่าคน3คนที่อยู่บ้านเดียวกันจะมีลักษณะทุพพลภาพทั้ง3คนคนละแบบแล้วคนร้ายในเรื่องหรือว่าที่จริงก็ไม่ใช่คนร้ายหรอกเป็นตัวประกอบเป็นฝ่ายให้กำลังใจเหมือนบ้านเราน่าจะเรียกถ้าเป็นละครน้ำเน่าบ้านเราก็เรียกตัวอิจฉานะครับแต่เป็นฝ่ายชายก็คือเป็นคนที่หลงรักนางเอกตั้งแต่สมัยอยู่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าด้วยกัน เขาคนนี้พี่โอ ค้นหาชื่อดาราค้นหาประวัติค้นหารูปไม่ได้นะครับต้องขออภัยด้วยเขาแสดงเป็นคนติดอ่างที่หลงรักนางเอกสาเหตุที่เขาหลงรักนางเอกก็เพราะว่าในตอนเด็กนั้นในเวลาที่เขาพูดติดอ่าง ใครๆเด็กกำพร้าทั้งหลายก็หัวเราะเยาะเขาที่เขาติดอ่างแต่นางเอกเป็นคนเดียวที่ไม่หัวเราะเยาะเขาและยังให้ขนมเขากินด้วยเขาก็เลยประทับใจนางเอกและตั้งใจว่าจะแต่งงานกับนางเอกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาบังเอิญว่าเขาเป็นคนรวยเขาก็พยายามทำตามความฝันนั้นให้ได้นะครับแต่เขาก็ลืมไปว่าสาเหตุที่นางเอกไม่หัวเราะเยาะเขาก็เพราะว่านางเอกไม่ได้ยินว่าเขาติดอ่างนางเอกไม่รู้ก็นางเอกไม่รู้ว่าเขาติดอ่างไม่รู้ว่าเขาพูดจะติดติดขัดขัดแล้วเขาจะบูลลี่ได้ยังไงนะครับแต่ว่าก็คงเป็นความประทับใจวัยเด็กแหละก็ว่าไม่ได้บทของตัวร้ายเนี่ยพี่โอชอบเพราะว่าทุกคนแสดงเครียดกันหมดเลยนะครับก็มี คนร้ายที่แสดงเป็นบทตลกอันนี้เป็นความน่ารักผ่อนคลายทำให้เรื่องนี้มีความรู้สึกเหมือนมันเป็นมังงะเป็นการ์ตูนเหมือนอย่างเนื้อเรื่องที่พระเอกเขียนซึ่ง พี่โอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพระเอกเขียนการ์ตูนเรื่องนี้ตามเรื่องนี้มันเหมือนกับว่าการ์ตูนชื่อ Only for You เป็นการ์ตูนเรื่องแรกของพระเอกที่กำลังจะลงในนิตยสารรายสัปดาห์แล้วก็กำลังจะรวมเล่มและกำลังจะสร้างเป็นหนังโดยที่บริษัทหนังให้ทุนสร้างให้ค่าเขียนค่าลิขสิทธิ์ถึง10ล้านเยนนะครับซึ่งเป็นอัตราที่สูงมากสำหรับนักเขียนใหม่พี่โอก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันมีพื้นฐานความเป็นไปได้เป็นเรื่องจริงมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าสำหรับเรื่องแรกก็ขายได้ดีขนาดนี้และมีแฟนคลับติดตามขนาดนี้ถึงขั้นนางเอก ยอมทุ่มสุดตัว ยอมที่จะพลีกาย ยอมที่จะมาอยู่ปรนนิบัติรับใช้ด้วย แล้วถึงขั้นแฟนคลับผู้ชาย คือคนขับแท็กซี่ คนนี้ก็เป็นคนอีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างเป็นตัวผ่อนคลายในเรื่องนะครับ คนขับแท็กซี่ก็เป็นแฟนคลับของอาจารย์ มันก็ทำให้อำนวยความสะดวกของยามาพีคือของพระเอกไปได้ค่อนข้างมาก ไม่รู้ว่าเรื่องจริงจะมีอย่างนี้หรือเปล่า นอกจากผู้ที่จะมาอำนวยความสะดวกทั้งนางเอกทั้งคนขับแท็กซี่แล้ว คนร้ายซึ่งหลงรักนางเอกก็ยังเป็นคนร้ายที่ดีอีก บอกว่าดูแล้วบอกว่าเรื่องนี้มันให้ความบันเทิงเหมือนละครหลังข่าวมากๆครับ เป็นนิยายประโลมโลกที่ดูเอาความเพลิดเพลินเอาความสนุกสนาน ซึ่งอาจจะไม่มีทางเป็นไปได้ในโลกแห่งความเป็นจริงนะครับ คนเขียนคนกำกับก็คือ คนเดียวกันจอห์นเอชลีเป็นชาวเกาหลี ถึงว่าความรู้สึกของภาพยนตร์เรื่องนี้ มันมีความดราม่าโรแมนติกแบบเกาหลีค่อนข้างมากผู้กำกับคนนี้ดูเหมือนจะเป็นการกำกับภาพยนตร์ใหญ่ครั้งแรกนะครับ ภาพยนตร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดครั้งแรก ก่อนหน้านี้ก็เคยทำงานกำกับมิวสิกวิดีโอหรืออะไรประมาณนี้ให้กับโบอาและแจจุง2ศิลปินเกาหลีที่มาเอาดีที่ญี่ปุ่น ดังนั้นผู้กำกับเกาหลีคนนี้ก็มีความคลุกคลีกับญี่ปุ่นมากพอสมควรแล้ว แล้วก็น่าจะเป็นเหตุเขาเคยมีผลงาน เขาก็เลยอาจจะได้กำกับเรื่องนี้นะครับแล้วเรื่องของเขาก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจพี่โอไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องนี้ทำรายได้ได้ดีมากน้อยขนาดไหนที่ญี่ปุ่นเพราะว่าไม่เห็นมีรายงานนะครับแต่ว่าตัวเลขของคะแนนเนี่ยมัน ก็อยู่ในขั้นปานกลางก็คือได้ 6.5 เต็ม 10 โดยเฉลี่ยพี่โอดูแล้วถ้าเรื่องนี้ไม่ได้แสดงโดยยามาพีไม่ได้แสดงโดยยูโกะอารากิที่น่ารักมากสวยมากแล้วทั้งคู่ก็แสดงแบบว่าหน้าตาสดใส ทั้งเรื่องนะครับจะมียามาพี ผมเผ้ารุงรังมีหนวดเครารุงรังอยู่เล็กน้อยเท่านั้นเองก่อนที่จะได้เจอนางเอกนอกนั้นจะหน้าตาดีทั้งคู่เลยถึงแม้ว่าจะเป็นคนทุพพลภาพใดๆแม้แต่คุณย่าก็ยังเป็นคุณย่าที่ดูดียิ่งคนร้ายนะครับเป็นคนร้ายที่หล่อมาก ดังนั้น เรื่องนี้เราก็สบายใจได้ว่าจะไม่เจอความรันทดถึงขั้นทนดูไม่ได้แต่อาจจะร้องไห้บ้างอินไปกับเรื่องบ้างทั้งๆที่เรารู้ว่ามันเป็นเรื่องแต่งไม่ใช่เรื่องจริงนะก็ดูเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานได้พี่โอดูแล้วพี่โอก็ มีความสุขดูไปขำไปแต่ว่าบนพื้นฐานที่มันไม่ค่อยเป็นความจริง คือหาความจริงยากตั้งแต่ที่มาส่งคุณย่าเข้าโรงพยาบาลแล้วยามาพีนั่งรออยู่ในรถแท็กซี่แล้วแท็กซี่เป็นคนดำเนินการต่างๆในโรงพยาบาลแล้วกลับมาหายามาพีแล้วก็มาทักยามาพีทีหลังว่าอ้าวมองไม่เห็นเหรอครับเอ้าถ้าเขามองเห็นเขาก็ลงไปด้วยตั้งแต่แรกแล้วแล้วอีกอย่างนึงเรื่องลักษณะอาการของคนตาบอดหูหนวกเนี่ยบางอย่างบางเรื่องพี่โอว่ามันดูขาดขาดเกินเกินดูไม่ค่อยสมจริงไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นหนังที่สร้างขึ้นเพื่อความสวยงามให้เราได้ดูกันเพลินๆพี่โอไม่ได้ ตำหนิติติงเรื่องนี้มากอะไรพี่โอกดคะแนนใน AMDB ไปแค่6คะแนนแต่ว่าเนื่องจากว่าพี่โอเป็นแฟนคลับยามาพีและพี่โอชอบนางเอกมากยูโกะอารากิน่ารักมากและพี่โอชอบเพลงเรื่องนี้เพราะมากบรรยากาศของเรื่องก็สวยวิวทิวทัศน์ใดๆก็สวยนะครับก็เลย มีคะแนนพิศวาสและเนื่องจากว่าพี่โอได้รับเชิญจาก Major Cineplex ไปชมในรอบสื่อรอบแฟนคลับด้วยนะครับวันนั้นเนี่ยยามาพีกับยูโกะอารากิก็มาปรากฏตัวที่โรงสยามภาวลัยด้วยมา เป็นขวัญกำลังใจให้กับแฟนคลับด้วยในเมื่อเขาทำให้เราดีขนาดนี้แล้วเราจะไปกดคะแนนเขาได้ยังไงพี่โอก็เลยเพิ่มคะแนนพิศวาสให้เรื่องนี้เป็น7คะแนนนะครับเป็น เรื่องที่ดูได้เพลินๆ ไม่ได้แย่ดูแล้วมีความสุขถึงแม้ว่าเราอาจจะติดขัดอะไรอะไรไปบ้างความเช่นเรื่องความสมจริงเรื่องนี้มีโรงฉายน้อยนะครับตรวจสอบรอบฉายให้ดีก่อนที่จะได้ชม หนังเรื่องนี้ก็มีข้อคิดดีๆคือคำพูดในการ์ตูนที่พระเอกเขียนที่ว่า เมื่อ ถึงคราวที่เจ็บปวดไม่ว่าจะเจ็บปวดแค่ไหนก็แค่ยิ้ม มันก็เหมือนกับว่าถ้าเรายิ้มเนี่ยความเจ็บปวดมันก็จะลดลงฟังดูเหมือนเป็นคำคมนะครับแต่ก็ปฏิบัติตามได้ค่อนข้างยากแต่ก็เป็นคำที่เพราะของเรื่องนี้อีกเรื่องนึงก็คือนิทานที่เขายกมาคุยกับคนขับแท็กซี่พี่แท็กซี่น่ารักนะครับ เขาบอกว่า ผู้ชายเนี่ยมีนาฬิกาที่รักมากผู้หญิงเป็นคนผมยาวที่รักเส้นผมมากทีนี้ทั้งคู่อยากจะให้ของขวัญกันและกันก็ไม่รู้จะให้อะไรดีต่างฝ่ายต่างไม่ได้ปรึกษากันผู้หญิงก็ไปตัดผมของตัวเองออกเพื่อซื้อสายคล้องนาฬิกาให้กับผู้ชายส่วนผู้ชายก็ขายนาฬิกาเพียงเพื่อจะ ตกแต่งผมผู้หญิงอะไรประมาณนี้ก็ฟังดูแล้วเป็นเรื่องซาบซึ้งประทับใจรักกันแบบโอเวอร์มากๆนะครับแต่พี่โอก็ไม่พอใจตอนจบที่หักคะแนนเยอะๆก็ทำไมยามาพีต้องทิ้งนางเอกไปตอนจบด้วยอันนี้ก็ไม่เข้าใจก็ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับและพบกันในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆขอบคุณครับสวัสดีครับ